สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอย่างรวดเร็วฉับไวใช้ GM Artto นะครับเราจะมารีวิวตัว Ice Wall ใหม่นะตัวนี้นี่เอง ต้องบอกว่าเป็น Ice Wall ที่ถูกถูกถูกอะนะถูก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 นะเพียงแค่เติมเงิน 399 เพชรนะครับในวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคมนี้ 20 21 22 เติมวันไหนก็ได้ 399 เพชรรับ Ice Wall นี้ไปเลยฟรีๆนะส่วนอนาคตมันจะกลับมาไหมมันกลับมาแน่นอน แต่ว่าเราจะไม่ได้กลับมาแจกฟรีนะครับ อาจจะกลับมาอยู่ในกิจกรรม หรือว่ากลับมาอยู่ในการขายอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวพี่ไปใช้ให้ดูว่าหน้าตาไอโซนี้มันจะเป็นยังไงในเกมนะครับ คลิปจะถึง1 นาทีไหมเนี่ย รวดเร็วทันใจมากเลยอะคลิปวันเนี้ย ใครที่อยากได้ไอโซ่ถูกๆก็เป็นโอกาสของเราแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเพชร399 เพชรที่เรา ใช้เนี่ยที่เราเติมเงินเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็เหมือนกับเติมเงินแล้วก็รับไอโซ่อันนี้ฟรีเฉยๆ นี่ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละขอดูนี่วิ่งออกมาดู เอาไม่เห็นจะดูข้างหน้าดูข้างหน้าได้ไหมดูข้างหน้าเนี่ยประมาณนี้ ตึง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  ก็จะเป็นธีมเดียวกับตัว ชุดนะครับชุดลายไฟล่าสุดแล้วก็ตัว ปืน M4A1 ล่าสุดที่เพิ่งเข้าเกมไปนะสำหรับไอซ์วอร์นี้ จบแล้ว จบอย่างนี้เนี่ยชุดนี้ตะกี้น่าจะเห็นอยู่ตอนที่ภาพโหลด ชุดนั้นแหละนะครับก็จะเป็นธีมของไอซ์วอร์นี้เป็นธีมเดียวกันนะจะมีมันต้องมีให้ครบอะน้อง เติมเงิน399เพชรเราฟรีไปเลยนะ จบ คลิปดีกว่าวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอุ้ยคลิปเร็ว2 นาทีไปดีกว่าบ๊ายบาย